หว่านกระจายกระจาย ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมีละเบื้องหน้าและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาอัปเดตกบคุณพ่อสนอง โอ้ย ไฮ่นาสาโทก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย อีกไอ้นิตยาขานเงินนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเด้อ มาเบิ่งกบก่อนเอื้อย เป็นตาอ่อนซ้อนคัก อ่อนซ้อนให้ มันโดดกัดมือเฮาหุ่นนี่ นั่นๆๆๆ ขึ้นมาอีกแล้ว นั่นขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวบ่าวมีให้เบิ่งกบกระโดด เอาหว่านลงไป ฮ้องได้แล้วพี่น้อง กบฮ้องได้แล้ว เป็นจังได๋พี่น้องผม จัก 4-5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับความม่วนซื่น กับความ โอ้ย น่าภาคภูมิใจแทนคุณพ่อสนอง ลงทุนไป 1,000 สิได้เงินหลายพันอยู่เด้นี่ น่าดีใจแทนคุณพ่อสนองเนาะครับเนาะ น่าดีใจแทนคุณพ่อสนอง เบิ่งแน่ ปล่อยกบไป 1,000 พี่น้อง ออกดอกออกผลมาจังซี่เลย ใส่เดือนหนึ่งพอดีบ่นะท่อน
ลุงแม่
1 เดือนกับคุณพ่อสนองพุ้น นี่อยู่กับเสา ว่า
กบมันตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ไสอยู่ไสอันนี้
น้องสิยากบุญ
บ่ตายดอก
ตายโพด
มันมาสิตาย อ่ะ บ่าวมีว่าเห็นแล้วเป็นตาเบิ่ง เป็นตาอ่อนซ้อน บ่าวมีก็มาถ่ายมาทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน จัก 4-5 นาที แสดงความยินดีกับพ่อสนองเนาะ ขายโลเท่าใด 100 เดียวบ่ จักตัวประมาณกิโลหนึ่งคุณพ่อ
เดี๋ยวนี้มันก็ 13 นะ
13 ตัวพุ้นน่ะ บ่แม่นเด้อ มันสิถึง 10 ตัวกิโลหนึ่งนี่พี่น้อง
ตัวน้อยที่ขาย 120 ถ้าตัวใหญ่ก็ขาย 100
ตัวใหญ่มันก็สู้ตัวน้อยบ่ได้แล้ว
ตัวใหญ่
มดแดงกัดดากพี่น้อง ครับพี่น้องผมสวัสดีครับ กับคุณพ่อสนอง และก็ช่องอีสานบ้านข่อยเอง เป็นจังได๋พี่น้อง น่าดูชม น่าเอ็นดู น่าดูแลเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็สิอุดหนุนเพิ่นอยู่ แต่ว่าถามว่ามันสิ เฮาเห็นมันมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเห็นมันมาแต่น้อยบาดนี้ คำใจกินมันยากอยู่เด้ ฮือน้าทอนกินได้อยู่บ่ บ่ฮู้คือกัน เพิ่นก็บ่ค่อยกินเนาะครับเนาะ ก็มีแต่เด็กน้อยสองตัวนี่แหละนี่ ห้าวฮ้อนอยู่พี่น้อง พี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันให้เต็มอิ่มซะก่อน แล้วก็ส่วนอัปเดตนาข้าว อัปเดตนาข้าว บ่าวมีก็บ่ได้พาไป ฝนก็บ่ได้ตกใส่ บ่หุงบ่ได้สิหาปูหาปลาก็ยากลำบากพี่น้องผม ให้ฝนตกลงมาให้มันหุงมันทั่วซะก่อนพี่น้องเนาะ เฮาจั่งว่ากัน เอาไปเบิ่งกบนำกัน บ่าวมีสิซูมรูปภาพใหญ่ๆ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิซูมกบตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งกัน อิหยังล่ะ เห็ด
สองตัว
ออกโดดบ่
แม่น
เห็ดออกสองดอก ยังบ่ออกหน่อยบ่ได้หดน้ำมันซั่นบ่
ออกไปแล้วมื้อเช้าไป 4 กิโล
โอ้ เนี่ย เป็นอีหยังคือปล่อยลงนี่เดี๋ยวนี้ฮะ เอาพี่น้องผม สิมาตีลุงเฮ็ดหยังบาดนี้
กระโดดแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งกบกระโดดกันพี่น้อง ใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่เก่ามันคือโดดดีแท้ โดดโด่งๆ ถึงมือเฮาพุ้นเด้พี่น้อง จัก 4 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีสิเบิ่งจัก 4 นาที เบิ่งความสวยงาม นี่แหละตั้งแต่ตอนที่บ่าวมีพามาเบิ่งตัวน้อยๆ พี่น้อง เกินว่าตัวใหญ่ปานนี้แล้วพี่น้องผม ถือว่าบ่ธรรมดาทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องเอ้ย กบพันโตเด้อพี่น้องเด้อ ท่ามกลางกบพันโตพี่น้องผม คันทีมงานเฮามีดีๆ แนวนี้เฮาก็ชื่นชมซอยกันล่ะพี่น้อง เอาให้น้องแหน่จักหน่อยแหน่ เอาให้น้องแหน่
มันห้ามสิเบิดแล้ว
ก็เอาให้น้อง 4-5 เม็ดก็ยังดี สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มองหันแฮงได้พี่น้อง มีแต่อันเดียว เอเล่อยู่พี่น้องผม กองเอเล่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม มาสิว่า เอาแนวอีหยังมาเบิ่ง ไร้สาระบ่แม่น เพิ่นตั้งใจเลี้ยงครับ ครับ เพิ่นตั้งใจเลี้ยง เฮาก็ตั้งใจถ่ายพี่น้องผม พูดนะ โอ้ย บ่าวมีดีใจแทนเพิ่นนี่ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง อย่าโดดใส่มือบ่าวมีเด้อล่ะ ตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตาเบิ่ง น่าดูแล น่าดูชม พุ้นน่ะ โค้มกันพร้อม โค้มกันก็มี มามึนคักเทียน
มากองเอเดไว้อยู่นี่ อยู่มอง เออ ไว้บ้านไปพุ่น นี่แม่คือมากองอยู่นี่ คือว่าน้องน้ำ
ไอ้บ่าวมีอ่อนซ้อนนี่
ว่าแล้วมันจะกินอยู่
โค้มกันแซวซาอยู่พี่น้อง พุ่นนะ
พุ่นนั่งพุ่นก็มีลูกมันมี
ครับ บุ้ย พุ่นแฮงหลายพี่น้อง แกพุ่นแฮงหลายพุ่น มีแต่อันเดียว เดี๋ยวว่ามีสิซูมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พุ่น มีแต่อันเดียวเอาโลด เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องผม โอ้ เออ มดแดงกัดดาก มดแดงกัดดาก ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ